ลาร้าจานไหนที่ที่มีปลาร้าหอมนัวปลาร้าเราจะมี tester เดี๋ยวผมจะให้ tester ลองชิมดูนะครับ จานไหนที่เป็นปลาร้าหอมนัวอ่าลองลองระหว่างสองจานนี้ ระหว่างสองระหว่างจานนี้กับจานนี้จานกลมนะฮะโอเค แล้วก็จานนี้ครับ
ไหนคะ นี่เหรอ
จานนี้ครับ จานกลมนี่ฮะ tester เลย tester จานไหนมีปลาร้าครับ โอเค ถูกต้องครับ
อันนี้เซียนอันนี้เซียน
ทำไมทราบว่าตรงไหนมีปลาร้าแต่จริงๆมีปลาร้าทุกตัวครับ
อืมแต่อันนี้ไม่มี
แต่ว่าเราเหมือน มีปลาร้าแต่ว่าไม่รู้เลยมีปลาร้านี่ฮะนี่คือ
อุ๊ยไก่อร่อย
ใช่
ไก่อร่อยนะคะ
ค่ะไก่อร่อย
มา
เป็นคนไหน
หมูก็อร่อยค่ะ
ลองลองชิมดูก่อน ลองชิมดูก่อนครับ ลองชิมดูก่อนชิม
เริ่มตรงไหน
เอาเลยละเชิญเลย
มาค่ะ
ไม่ยังไงเนี่ย
มา
ปลาร้าอย่างเดียวป้านา
อ่า
เอาคนเดียวก่อน เดี๋ยวหนูขอถ่ายกินก่อนแป๊บนึง
ไม่มันแรง
เอาเอา wireless ไหม
ต้องควรเอาไว้เลย
ขอขอ wireless พี่เขาสลับ wireless แป๊บหนึ่ง
ร้อนแล้วแหละใครว่าเย็น
อากาศหนาวอยู่กรุงเทพได้ไม่ถึงอาทิตย์นะ
แป๊บเดียว
กินส้มตำนี้จะลืมส้มตำที่ราชบุรีเลยนะ
ไอ้ยำยำ
ต้องบอกป้าว่ามาดูส้มตำที่นี่
แล้วเผ็ดค่อยกินไก่
อืม
อ๋อ
โอ้ย
กินเสร็จแล้วเรียกพี่เขามากินเป็นเพื่อนเพราะว่าหนูกินไม่หมดหรอกค่ะ มุกเดิม
เป็นไร มุกเดิมเลยเหรอ เราไม่เปลี่ยนมุกเหรอ
ไม่มันมันแซ่บมาก เดี๋ยวเราจะมีการท้าแข่งกินได้ไหม
ฟ้าแข่งกินเลยเหรอ
เพราะว่าผมคนใต้ผมทานเผ็ดได้
อืม
ใครเผ็ดกว่าคนนั้นน่ะแพ้
สรุปใครแพ้แพ้อีก
ขอโทษทีใครใครกินเผ็ดได้น้อยกว่าแพ้
ได้ไหมอ่ะ มันเยอะแยะมากมายเราไม่รู้จะ